โอเค สวัสดีครับ ผู้นักผจญภัยผู้ใฝ่รู้ทั้งหลายนะฮะ ตอนนี้มาเรามาถึงเทคนิคขั้น Expert แล้วนะครับของ Final Fantasy เจ็ด นะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะมีอะไรที่เราจะได้รู้เพิ่มนะฮะ จากสถานที่แห่งนี้นะฮะ Respectable Inn นะฮะ มา อันแรกเนี่ย ฉันก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะพูดมากมายอะไรนะ แต่ว่ามันจะมีหัวข้อที่เราให้เลือกเรียนก็คือ หนึ่งก็คือการพัฒนา limit นะฮะ กับอันที่สองก็คือเป็น extreme limit นะฮะ เป็น limit ที่แบบขั้นสุดยอดอะไรพวกนี้นะฮะ เรามาลองดูกันดีกว่าว่ามีอะไรนะ เริ่มจากอันแรกก่อนเลย developing limit นะฮะ มันจะมีสองทางพื้นฐานนะสำหรับการ build up building up your limit technique ในการพัฒนา limit technique ของนายนะ อย่างแรกก็คือการใช้มัน อย่างที่สองก็คือจัดการศัตรูให้มากเท่าที่จะมากได้เลยนะ มันฟังดูง่ายกว่าที่มันมันจะเป็นใช่ไหมล่ะ ทุกๆคนคงรู้อยู่แล้วล่ะนะว่าเมื่อเราได้รับ limit เทคนิคอันใหม่เนี่ย เราสามารถเลือกมันได้ในเมนู และอย่างที่นายรู้แหละ นายจะไม่สามารถใช้งานเทคนิคขั้น Advanced ได้ในแต่ละเลเวลถ้านายไม่ได้ฝึก basic ก่อนนะนะ อ๋อ หมายถึงว่า skill ใหม่ก็จะมี skill ขั้น basic กับขั้น Advanced ด้วยนะฮะ มันน่าจะหมายถึงอย่างนั้นนะ เออ แต่ละประเภทและการเติบโตของ limit เทคนิคแต่ละอันเนี่ยก็แตกต่างกัน ฉันพูดได้แค่นั้นแหละ โอเค ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีข้อมูลใหม่เท่าไหร่นะฮะ ก็คือมีสองอันก็คืออย่างแรกก็คือเราสามารถใช้เทคนิค limit เทคนิคนั้นบ่อยๆ เพื่อที่จะ develop ให้มันเป็นขั้น advanced ได้นะฮะก็อย่างที่สองก็คือเราจัดการศัตรูไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ limit เทคนิคใหม่มาอ่าเหมือนแบ่งเป็นสองสายในการในการในการพัฒนาเทคนิคอ่าเอาง่ายๆนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมไปอันต่อไปเลยแล้วกัน เป็น extreme limit นะฮะ ไป เมื่อนานมาแล้วฉันเคยได้ยินเรื่อง extreme technique ที่มีอยู่ใน limit technique อ่า ก็คือมี extreme technique อยู่นะฮะ แต่ว่าถ้ามันมีอยู่จริงแล้วก็มันไม่น่าจะได้มาด้วยวิธีการธรรมดาอย่างแน่นอน นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันรู้ทั้งหมด อ้าว ไอ้นี้ก็สั้นอีกเหมือนกัน <laughs> โอเค โอเค น่าจะมีแค่นั้นนะฮะ ขอบคุณมากเลย ฮัลโหล ไหนดูดิ นี่คืออะไรอ่ะ โอเค นายผู้รอบรู้ เดี๋ยวฉันจะถามนายเกี่ยวกับ materia นะ โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ย นายเนี่ยช่วยลดความเครียดของนายหน่อย ลงหน่อยจะได้ไหมฮะ โอเค โอเค อยากจะถามอะไรล่ะ อันนี้เยอะ อันนี้เยอะ มีการเติบโตของ materia นะฮะ แล้วก็ประเภทของ materia การเขาเรียกว่าการผสมผสาน materia การแบ่งตัวของ materia แล้วก็จำนวนของ materia ที่เราสามารถพกได้ โอเค เอ่อ <laughs> the rest the rest is secret ที่เหลือก็เป็นความลับนะฮะ โอเค เราเราจะมาลองไล่ดูทีละอันก็แล้วกันนะ ว่ามันมีข้อมูลอะไรเพิ่ม เริ่มจากอันแรกเลยนะฮะ การเติบโตของ materia เอาละอย่างแรกเลยนะ ประเด็นหลักเลยเนี่ย แบคทีเรียบางประเภทเนี่ย เช่น magic จะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อเราใช้มัน อย่างเช่นพวก Summon Magic เนี่ย จะเติบโตจากการถูกใช้งานหนึ่งครั้งในการต่อสู้ จนถึงการใช้งานหลายๆครั้งต่อการต่อสู้ ประสิทธิภาพของมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน พวกมันเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากเลยนะ materia บางประเภทเนี่ยประสิทธิภาพมันเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนไป แต่พวกมันเนี่ยเมื่อโตขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งตัวเองออกมาได้ และนั่นแหละที่มันเป็น บางทีนี่อาจจะฟังดูเป็นวิชาการไปหน่อยอะนะ <laughs> โอเค ถ้าให้สรุปเข้าใจง่ายก็คือเมื่อเติบโตแล้วเนี่ยจะมีสองแบบ เติบโตโดยที่เอฟเฟกต์เนี่ยเปลี่ยนไปมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นใช้งานได้หลายครั้งขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ การที่สองก็คือเมื่อเติบโตแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเติบโตแล้วเนี่ยมันจะแบ่งตัวออกมาเป็นหลายๆอัน อ่า ประมาณนั้นน่าจะมีสองแบบอย่างนี้นะฮะ มาต่อมาก็จะโยงไปถึงประเภทของ materia นะฮะ ลองดูสิ ประเภทของ materia อย่างนั้นเหรอ โอเค มาเริ่มกันเลย อย่างแรกเลยเป็น Independent Materia ก็คือทำให้เราสามารถใช้ ability ได้ และไม่ต้องลิงก์เพื่อใช้งานนะฮะ ประมาณนั้น อันที่สองเป็น Support Materia ถูกใช้งานโดยทั่วไปเลยกับพวกเวทมนต์หรือว่าเป็นพวก Summon Materia เราจะต้องใส่มันใน Link Slot เพื่อให้พวกมันสามารถใช้การได้ดี โอเค อ๋อ มันมีสีให้ด้วยนะฮะ อ่า อันที่สามเป็นสีเหลืองนะฮะ เป็น Command Materia เป็น Materia ที่เป็นพวกคำสั่งนี่เหรอ จะทำให้เราสามารถใช้คำสั่งใหม่ได้ มันมี Materia ที่แตกต่างกันมากมายเลย เพราะงั้นเนี่ยนายจะไม่เบื่อมันอย่างแน่นอน <laughs> หมายถึงว่า Command Materia นี่มีหลายแบบอย่างนั้นเหรอ อ่า และหนึ่งในนั้นเนี่ยมันทำให้ Attack เนี่ยเปลี่ยนไปได้ด้วยเหรอ หมายความว่าทำให้ Attack เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ อีกอันนึงเป็นสีเขียวนะฮะ ก็คือ Magic Materia นี่อันนี้เนี่ยมันง่ายมากเลย มันทำให้เราสามารถใช้พวกเวทมนต์ได้ แล้วก็และในขณะที่เลเวลของมันเนี่ยเพิ่มขึ้น นายก็จะสามารถเรียนเวทมนต์ใหม่ๆได้ สีแดงเป็น Summon Materia นะฮะ จะทำให้เราสามารถใช้ Summon Magic ได้ และเมื่อเลเวลของมันเพิ่มขึ้นเนี่ยจำนวนครั้งการใช้งานที่สามารถใช้ได้ต่อหนึ่งการต่อสู้ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย อ่า นี่มันเป็นหนึ่งใน Materia ที่ฉันชอบมากเลยนะ และตอนนี้นายก็ได้รู้ไปหมดแล้ว ห้า ประเภทของ Materia โอ้โห อันนี้ต้องต้องต้องจำให้ดีนะฮะ <laughs> โอเค มาถัดไปเลยด้วยความรวดเร็วนะฮะ การผสมผสาน Materia มันไม่ได้มีทางเดียวหรอกนะในการผสมผสาน Materia เนี่ย เพราะงั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันจะอธิบาย basic ให้ฟังก่อนก็แล้วกัน Support Materia basic ของการใช้งานผสมผสานก็คือเป็น Magic บวก All Materia อ่า ความหลากหลายในการที่เราสามารถร่ายเวทเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อระดับเลเวลของเวทมนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วย และเมื่อเลเวลของ All Materia ของนายเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมีผลต่อจำนวนครั้งในการใช้งานในหนึ่งการต่อสู้ นั่นแหละน่าจะครอบคลุมแล้วล่ะนะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ นายสามารถเปลี่ยนไปมาระหว่าง magic ที่มีผล All กับ magic ธรรมดาได้ โดยการกดปุ่ม page up page down นะฉันพนันได้เลยว่านายน่ะน่าจะเคยทำมันมาแล้วล่ะนะ ไม่ กูไม่เคยทำ <laughs> กูเพิ่งรู้ อ๋อ ถ้าอยากใช้ตัวเดียวก็สลับได้ อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว และหนึ่งในการผสมผสานที่มีประสิทธิภาพก็คือเป็น Elemental บวก Summon Materia ได้เหรอ Elemental กับ Summon Materia ได้ด้วยเหรอฮะ มันทำให้เกิดผลอะไรอะ่ะ ถ้านายได้ใส่ combination นี้ลงไปในอาวุธของนายแล้วก็ นายก็จะสามารถใส่ Magic และก็ Summon Element ลงในอาวุธของนายได้เช่นกัน ก็คือเอา Element มาลิงก์นะฮะ แล้วก็เอามาใส่ในอาวุธเวลาโจมตีธรรมดาก็จะมีผล Element ของสิ่งที่เราใส่ไปด้วย ว่าง่ายๆนะฮะ อ่ายกตัวอย่างนะ ถ้านายใส่ไฟกับ Elemental ลงในอาวุธของนายแล้วก็นายผลลัพธ์สุดท้ายของนายก็คือเป็นดาบที่มีธาตุแห่งไฟ อ่ เออฉันเนี่ยเริ่มที่จะนอกประเด็นแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นถ้าถ้านายใส่ไฟแล้วก็ Elemental ลงในเกราะของนาย มันก็จะมีผลให้เกิดการกันไฟเพิ่มขึ้น สอง เท่ายังไงล่ะ โอ้โห damage ที่ได้จากไฟนะฮะ จะกันได้ สอง เท่า โอ้โห และตอนนี้นี่แหละสำคัญแล้วนะ และเมื่อระดับของ Elemental ในชุดเกราะของนายเนี่ยเพิ่มขึ้น มันจะมีผลต่อประสิทธิภาพในการกัน damage อาจจะลดได้ถึงครึ่งหนึ่ง หรือไม่มี damage หรือสามารถดูดซับ damage ได้ด้วยนะ อ๋อ เล่นกันอย่างนี้นะฮะ เข้าใจแล้ว ถ้านายรวม Elemental กับไฟเข้าด้วยกัน นายจะสามารถสร้างเกราะที่ดูดซับไฟได้อ๋อแต่เดี๋ยวก่อนนะ มันยังมีมากกว่านี้อีก ต่อไปก็คือเป็น Add Effect คือ Effect ที่เพิ่มมาจาก Support Materia Add Effect Materia จะปลูกถ่าย Effect ของ Compound Status Materia ลงในเอ่ออาวุธแล้วก็ชุดเกราะด้วย น่าจะหมายถึงว่าไอ้ Add Effect Materia เนี่ย ถ้าเราใส่ลงไปในอนาในอาวุธ หรือว่าชุดเกราะเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะสามารถมีเอฟเฟกต์นั้นติดเข้าไปอยู่ในอาวุธหรือชุดเกราะได้เลยนะฮะ คิดว่านั่นจะหมายความว่าอย่างนั้นนะ อย่างเช่น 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 ถ้าเราใส่ Add Effect บวก Poison บวกพิษนะฮะ ลงในอาวุธของเราและเลือกโจมตีแล้วก็ บางครั้งนายจะสามารถโจมตีด้วยพิษได้แน่นอน มันก็ไม่ได้มีผลหรือไม่ได้ work ตลอดหรอกนะ ก็ถ้านายไม่ได้ผสม Add Effect Materia กับ Status Change Materia เช่นพวก Confuse มึนงง หรือว่า Time เนี่ย นายจะไม่สามารถเกิดผลอะไรได้เลยนะ อ๋อ โอเค พอเข้าใจแล้ว ตรงนี้ตรงนี้พอเข้าใจสุดๆแล้วนะฮะ ว่าคือ Add Effect Materia เนี่ย เหมือนมันจะเป็นการเพิ่มคุณสมบัติพิเศษให้กับการโจมตีหรือการป้องกันของเรานะฮะ น่าจะคล้ายๆกับพวก Element แหละ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปธรรมมากกว่านะฮะ อย่างเช่นตีแล้วติดสถานะอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งมันต้องใช้คู่กับ Status Change Materia นะฮะ มันถึงจะออกผล ก็คือคล้ายๆกับตีแล้วก็ติดสถานะอะไรสักอย่างอ่ะ เออ มันไม่เป็นสถานะที่ไม่ใช่ Element นะฮะ เอาง่ายๆ ผมคิดว่างั้นนะ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับ Add Effect ให้มากขึ้น เข้าไปที่เมนูแล้วก็ไปเช็คที่ Status ได้ มันอาจจะยากที่จะเข้าใจสักหน่อยนะ แต่ถ้านายใช้เวลากับมันแล้วก็นายก็จะเข้าใจมันได้อย่างแน่นอน อันนี้ยากจริง ผมฟังแล้วผมก็เข้าใจแค่แบบที่อธิบายไปเมื่อกี้นะฮะ โอเค ต่อไปเรื่องการแบ่งตัวนะฮะ Division เหรอ Division คือการแบ่งตัวหรือเปล่า หรือว่าเป็นการเป็นการแบ่งลำดับขั้นของ Materia ก็ไม่รู้นะ ขอลองเข้าไปดูก่อน Division อย่างนั้นเหรอ โอ้ ฉันเนี่ยค่อนข้างเก่งเรื่องนี้เลยล่ะ หลายคนบอกฉันว่าบุคลิกของฉันเนี่ยบางทีมันก็ divide ก็คือแบบเหมือนกับ แบ่งออกอะแบบแบ่งแยกเงี้ยเหรอ แต่ว่าฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ หมายถึงว่ามีมีหลากหลายบุคลิกเงี้ยเหรอ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นด้วยหรอกนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ว่าอย่างไงนะ เมื่อ materia ของนายเนี่ย ถึง เลเวลสูงสุดแล้วเนี่ย มันก็จะแบ่งตัว materia ที่เป็นตัวตั้งต้นเนี่ย ก็จะไม่เติบโตอีกต่อไปแล้ว เมื่อเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นเนี่ย สิ่งที่นายทำได้ก็คือการใช้งานมันอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ materia อันใหม่เนี่ยจะเริ่มต้นด้วย เอ พี ที่เป็นศูนย์ ดังนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องเก็บเลเวลให้มันอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อ materia อันใหม่เนี่ยถึงเลเวลสูงสุดของมันแล้ว มันก็จะแบ่งตัวอีกเหมือนกัน นั่นแหละเป็นวิธีการที่จะเพิ่ม materia ในคอลเลกชันของนาย ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเริ่มที่จะแบ่งแยกตัวเองได้เลย <laughs> ข้าวมึงเพี้ยนไปแล้วเหรอ What the hell อะไรกันครับเนี่ย อ่าถัดมาเป็นจำนวน materia ที่เราสามารถพกพาได้ เมื่อ materia เนี่ย เริ่มแบ่งตัว นายจำเป็นที่จะต้องระวังอย่างมากเลยนะ มันก็มี ขีดจำกัดของ materia ที่เราสามารถมีได้อยู่นะ ตั้งแต่พวกเราต่อสู้เพื่อชีวิตของดาวดวงนี้เนี่ย มันเริ่มที่จะขัดแย้งกับความเชื่อของฉันในการพกพา materia ไปมากๆอะนะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงอะฉันก็ไม่ได้ใส่ใจมันหรอก เพราะงั้นเนี่ยฉันจะให้มันเป็นเรื่องของนายก็แล้วกันนะ <laughs> และนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมความจริงแล้วเนี่ย materia ที่เราสามารถมีได้มันถูก limit ไว้ที่สองร้อยนะ แต่ว่า พกไว้เท่าที่เราจะใส่ไว้น่าจะดีกว่านะ และเมื่อนายมี materia ที่มากเกินไปเนี่ย นายจำเป็นที่จะต้องทิ้งไปบางส่วนนะ ไม่งั้นเนี่ยนายจะไม่สามารถพก materia เพิ่มได้อีกแล้ว ดังนั้นแล้วเนี่ยให้โยน materia บางอันทิ้งไปก่อนที่มันจะเกิดเรื่องนั้นนะ เออเออฉันหมายถึงส่งมันคืนสู่ดวงดาวยังไงล่ะ <laughs> ส่งมันคืนสู่ดวงดาวนะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะฮะ โอเค โอ้โห basic basic พี่ basic basic แล้วนี่อะไรเนี่ย อ้าว นี่มันพอคนรู้ดีนี่นา อดีต soldier โอ้โห ให้ฉันได้แก้แค้นสักหน่อย ฉันหมายถึง เออ ฉันได้รีวิวสักหน่อยไหม อ๋อ มันเป็นอันเดิมนะ พวกสามคนนี้ที่เราเจอตอนแรกเนี่ย ก็คือเป็นทักษะพื้นฐานที่ให้เราสามารถอ่านได้ในกรณีที่เราลืมนะฮะ โอเค ถ้าอย่างนั้นสำหรับวันนี้เนี่ยเทคนิคเพิ่มเติมน่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ถ้ามีตรงไหนที่ผมอธิบายผิดไปหรือว่า เอ่อ พวกคุณอยากจะเสริมตรงไหนสามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม คนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะได้รู้เพิ่มขึ้น แล้วก็รู้ร่วมกันกับพวกเราด้วยนะครับ มันจะทำให้การผจญภัยของเราสนุกยิ่งขึ้น ถ้าเราสามารถใช้คำสั่งหรือฟังก์ชันต่างๆ ในในตัว Final Fantasy เจ็ด นี้ได้ครบถ้วนนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับนักผจญภัยที่ใฝ่รู้ทั้งหลายที่เข้ามาดูกันในตอนนี้นะครับผม งั้นผมจะขอส่งกลับไปในเรื่องหลักเลยก็แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่การผจญภัยข้างหน้า See you again วันหน้า next time นะฮะนักผจญภัยทุกท่าน บ๊ายบายครับผม เย้